นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกันในคาบสังคมศึกษา ปีการศึกษานี้โรงเรียนของเรานั้นได้ทำหลักสูตรท้องถิ่นขึ้นมาเรื่องการทอตุง ซึ่งคุณครูเห็นว่าผู้ปกครองของเราเนี่ยทั้งสี่หมู่บ้าน ได้จัดทำการทอตุงเป็นรายได้ที่ส่งออกทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ คุณครูจะให้นักเรียนทำรายงานเรื่องการทอตุง
แล้วครูจะให้พวกหนูหาข้อมูลที่ไหนคะ
ก็จากในหมู่บ้านผู้ปกครองของพวกเราหรือในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ
แล้วครูจะให้ส่งรายงานที่ทำวันไหนครับ
อาทิตย์หน้าค่ะในคาบที่เราเจอกันเลยค่ะ
ทุกคนวันนี้เราจะไปบ้านโฟกัสเล็กนะ ไปถามเรื่องการทอตุง ทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว แต่มิ้นไปกับเราไม่ได้เพราะไม่สบาย
ไปพวกเราไปกันเลย
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ ลูกๆมีอะไรเหรอคะ
วันนี้พวกหนูจะมาขอความรู้เรื่องการทอตุงจากคุณยายค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูคุณยายทำก่อนนะคะ สงสัยตรงไหนก็ถามได้นะ
วันนี้คุณครูจะมาบอกคะแนนรายงานที่เรียนส่งครูไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีนสิบคะแนนค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต้นแปดคะแนน อเล็กเจ็ดคะแนน สุกี้แปดคะแนน ปูเจ็ดคะแนนค่ะ
ครูคะรายงานเล่มนี้หนูตั้งใจทำมาเต็มที่เลยค่ะ เฮ้ยเห็นไหมปู่ฉันไม่ได้ทำอะไรก็ได้คะแนนเต็มสิบละ
อาเล็ก เธอทำงานแทนมินตาเหรอ เธอทำแบบนี้ได้อย่างไร พวกเราหาข้อมูลมาเหนื่อยนะ เธอทำแบบนี้ แล้วเธอรู้สึกดีเหรอ
ฉันขอโทษนะต้น
อาเล็ก เธอทำงานแทนมินตาเหรอ เธอทำแบบนี้ได้อย่างไร พวกเราหาข้อมูลมาเหนื่อยนะ
ครูคะรายงานเล่มนี้ ตั้งใจทำมาเต็มที่เลยค่ะ
อาเล็ก เธอทำงานแทนมินตาเหรอ เธอทำแบบนี้ได้อย่างไร พวกเราหาข้อมูลมาเหนื่อยนะ เธอทำแบบนี้ แล้วเธอรู้สึกดีเหรอ
อ่ะนี่เล็กค่าจ้างที่เธอทำงานให้ฉัน
ฉันไม่เอา ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดที่ทำแบบนี้ เราควรขอโทษเพื่อนๆ และยอมรับผิดที่คุณครูนะ เธอไม่รู้สึกผิดบ้างเหรอที่ทำแบบนี้ ไม่ได้ทำเองแต่ได้คะแนนเยอะกว่าทุกคน ขออนุญาตเข้าห้องครับ ขออนุญาตเข้าห้องครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พวกผมมาขอโทษคุณครูครับ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องรายงานวันนั้นครับ
เรื่องที่หนูจ้างให้อาเล็กทำงานให้ค่ะ
จริงๆ แล้วครูรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะว่าหนูไม่ได้ทำเอง แต่ครูอยากจะให้หนูมีจิตสำนึกด้วยตัวเองที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกระทำ ดีแล้วค่ะวันนี้ที่หนูรู้สึกสำนึกแล้วมาขอโทษคุณครู ในอนาคตข้างหน้านั้นถ้าหนูเป็นเยาวชนของชาติแล้วหนูทำแบบนี้เนี่ยนะคะหนูก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธโทษนี้ตามกฎหมายของประเทศไทยค่ะ
พวกเธอเราขอโทษด้วยนะ เรื่องรายงานวันนั้น เราไม่ได้ทำเอง อาเล็กเป็นคนทำให้เรา เราขอโทษด้วยนะ
อืม ไม่เป็นไรนะ พวกเราให้อภัยเธอได้ แต่ว่าวันหลังมิน เธออย่าทำแบบนี้อีกเลยนะ มันไม่ดี
ใช่ ต่อไปเรามาพยายามด้วยกันนะ
อืม
อืม